เพราะเวลาโกรธนะคุณผู้ชมเองคิดว่าการไปสาปแช่งคนอื่นเนี่ย เป็นความสะใจของคุณผู้ชมเองแล้วจะทำให้ชีวิตของเขานี่ล่มจม หรือชีวิตของเขาเนี่ยเป็นไปตามที่เราพูด คลิปนี้ผมเองก็จะมาแบ่งปันมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในเรื่องที่หลายท่านเองนะครับอาจจะเป็นผู้ที่เคย สาปแช่งคนอื่นหรือหลายๆท่านเองก็อาจจะโดนคนอื่นสาปแช่ง ก็อาจจะเกิดความคิดว่าสิ่งที่เรา เนี่ยพูดออกไปหรือเราทำออกไปหรือผู้อื่นทำให้เรานั้นมันจะมีโทษ หรือมันจะมีผลกรรมอย่างไรบ้าง หลายๆท่านเองนะครับก็พยายามที่จะ อยู่ในศีลในธรรมแต่ก็ การอยู่ในศีลในธรรมนั้นก็อาจจะมีผู้ที่มา คอยรบกวนหรืออาจจะมาพูดไม่ดีอาจจะมาทำไม่ดี ก็ด้วยความโกรธ ด้วยความโมโหก็อาจจะพูดไปในทางที่ไม่ดี อาจจะไปด่าว่าคนอื่นเขา หรืออาจจะคิดไม่ดีกับคนอื่นเขา แต่พอมาพินิจพิจารณามาคิดแล้วก็เกิดความทุกข์เกิดความไม่สบายใจ ว่าการที่เราคิดไม่ดีหรือการที่เราพูดไม่ดีไปสาปแช่งคนอื่นอย่างเนี้ย เราเองถ้าเป็นผู้ที่พูดไม่ดีกับคนอื่น ซึ่งการพูดไม่ดีนี้ก็มีโทษหลายประการด้วยกัน แต่การพูดด้วยคำหยาบคายหรือพูดด้วยอารมณ์มีโทสะ ด้วยความโกรธแค้นอย่างเนี้ยมันก็จะมีโทษ อย่างเช่นเราพูดกระทบกระเทียบนะจริงๆแล้วมันก็เกิดจากความ คิดของเรามันไม่ดีก่อน พอเราคิดไม่ดี เราก็ จะพูดไม่ดีด้วย เพราะการพูดเนี่ยมันเกิดจากสัญญาคือความจำ หรือการที่เรา คิดปรุงแต่งนั่นเองพอคิดไปนะมันก็จะพูดออกมาทางปาก ไอ้ตัวนี้มันก็จะมีโทษการคิดก็มีโทษจริงๆแล้วกรรมมันเกิดสำเร็จตั้งแต่เราคิดแล้วเราคิดไม่ดีกับคนอื่น เพราะว่าบางทีเราตั้งความปรารถนาไว้อีกอย่างหนึ่ง แล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการเราก็เกิดความ ไม่พอใจเกิดขึ้นพอเกิดความไม่พอใจ อารมณ์ต่างๆความคิดไม่ดีการพูดไม่ดีการทำไม่ดีกับคนอื่นก็ตามมา ซึ่งการพูดไม่ดีนะพุทธเจ้าท่านตรัสในเรื่องของในอกุศลกรรมบถสิบ ก็จะมีลักษณะ จัดอยู่สี่ประเภทด้วยกัน ก็คือการพูดโกหกการพูดยุให้แตกกันหรือพูดส่อเสียดการพูด คำหยาบนะคำหยาบนี้ ก็จะเป็นคำที่มันแสบๆเผ็ดๆนะอย่างเราโกรธมากแล้วก็พูดคำแรงๆนะอันนี้ก็จะเป็นคำหยาบ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือการพูดเพ้อเจ้อ สี่คำเนี้ยจะเป็นโทษเป็นการพูดที่โดยส่วนมากเราก็พูดอยู่ในสี่หัวข้อนี้นะซึ่งก็จะกว้างออกไป ทีนี้เรามาดูในสมมุติว่าเราพูดด้วยความโกรธอย่างเช่นเรามีโทสะ นะเราก็ไปด่าว่าไปสาปแช่งคนอื่น ก็มันก็จะทำให้เรานั้นได้รับผลวิบากกรรมอยู่สามประการที่พระพุทธเจ้าตรัสนะครับอันดับแรกก็คือเราอาจจะได้รับผลทันควันเลยก็ได้ ถ้าเราไม่ได้รับผลทันควันณปัจจุบันนี้ เราก็อาจจะได้รับผลในเวลาต่อมา ซึ่งในเวลาต่อมานี้นะครับนะมันก็อาจจะอีกเดือนหนึ่งก็ได้นะไม่จำเป็นต้องในเวลาต่อมาไม่ใช่ชาติหน้า มันชาตินี้แหละแต่อาจจะไม่ได้รับผลวันนี้ณปัจจุบันนี้ มันก็อาจจะเป็นเดือนถัดๆไปสังเกตเวลาบางทีเราพูดไม่ดีกับคนอื่นเราคิดไม่ดีกับคนอื่น แต่วิบากกรรมมันก็ยังไม่ส่งผลกับเราทันควันเนี่ย นะพออาทิตย์ต่อมา พอเดือนต่อมาอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะทำไมชีวิตของเราถึงมันไม่ค่อยดีเลยทำไมมีคนมาด่ามาว่าเราผิดปกติอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ระลึกถึงวิบากกรรมที่เราทำไว้พอมันส่งผลเราก็คิดว่าเราก็ทำดีแต่ทำไมชีวิตของเรานั้นจึงโดนกระทำแบบนี้แต่จริงๆเราเองอาจจะเคยคิดไม่ดีกับคนอื่นมาก่อน หรือเคยพูดไม่ดีกับคนอื่นมาก่อนหรือถ้ามันไม่ได้รับผลในเวลาต่อมา มันก็อาจจะได้รับผลในเวลาต่อมาอีกซึ่งเวลาต่อมาอีกนี่มันก็อาจจะเป็นภพชาติหน้าก็คือข้ามภพข้ามชาติเหมือนปัจจุบันนะที่เราได้กายเนี้ยคือกรรมเก่ามันก็เป็นข้ามภพข้ามชาติ แต่ทีนี้ ภายในปัจจุบันเนี้ยในเวลาต่อมาอีกนี่มันอาจจะหนึ่งปีสองปีก็ได้ที่เราจะได้รับผล เพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยมัน เราได้รับอยู่ตลอดเพราะเราทำอยู่ตลอดเราไม่มีญาณอย่างรู้ที่จะจำแนกกรรมเหมือนพระพุทธเจ้า เลยไม่เชื่อในเรื่องของกรรมนะว่ามันเป็นผลจากการที่เราพูดเราคิดหรือเรากระทำเพราะเวลาโกรธนะคุณผู้ชมเองคิดว่าการไปสาปแช่งคนอื่นเนี่ย เป็นความสะใจของคุณผู้ชมเองแล้วจะทำให้ชีวิตของเขานี่ล่มจม หรือชีวิตของเขาเนี่ยเป็นไปตามที่เราพูด แต่จริงๆแล้วเป็นความคิดที่ผิดของเราเอง มันไม่ได้มีผลกับคนอื่นเลยแต่ผลมันจะเข้ามาตัวเองเพราะเราเป็นผู้คิดเราเป็นผู้พูดและเราเป็นผู้กระทำตรงนี้แหละที่คุณผู้ชม อาจจะไม่ได้พินิจพิจารณา คือถ้าเราไม่ได้ฟังที่พระเจ้าท่านตรัสเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะรู้ตรงนี้ได้เลย เราก็อย่ายังคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีกับคนอื่นคือคนอื่นคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีเขาก็ได้รับผลวิบากกรรมของเขา ส่วนของเขา แต่เนี่ยปัญหาของเราคือเราเองด้วยความเคยชินมันเป็นอกุศลมูลอกุศลมูลคือรากเหง้าที่มันมีอยู่แล้ว ทีนี้พอเราไปซ้ำเติมหรือไปหลงกลนะเราก็ไปโกรธตอบมันก็สร้างอนุสัยคือความเคยชินใหม่ของเราแต่มันยากนะใช้ชีวิตทางโลกมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆใช่ไหมที่คุณผู้ชมเองจะสามารถดับโทสะได้เพราะมันเป็นความเคยชินเราอะเจอสิ่งที่ไม่พอใจเราก็จะมีความโกรธเคืองหรือมีความไม่พอใจ การที่เราพยายามศึกษาคำสอนพระเจ้าเพื่อให้เข้ามาเห็นตรงนี้แล้วเราเองก็พยายามละมันถึงแม้ว่าวันนี้เราทำยังไม่ได้แต่วันหน้าเราเองก็รู้ทางอะเรารู้เส้นทางว่าเราควรจะทำอย่างไร ดังนั้นผู้ที่มีโทสะพูดด้วยอารมณ์โทสะด้วยความโกรธเนี่ยมันก็จะเป็นไปเพื่อการได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจเช่นเดียวกัน นะมันก็จะเจอแบบนี้ไงมันก็เจอคนอื่นมาพูดให้บางทีเราพูดกับภรรยาของเราพูดกับพ่อแม่ของเราพอเราออกไปทำงานเราก็ไปเจอเจ้านายอย่างเงี้ยไปเจอหัวหน้างานด่าว่าเราอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็ได้รับโทษทันควันแต่เราไม่ได้คิดแต่จริงๆเราไปด่าภรรยาหรือเราไปด่าสามีเราไปด่าพ่อแม่ญาติพี่น้องเราสร้างวิบากกรรมพอเราได้ยินได้ฟังเสียงคนอื่นด่ามั่งเราก็ไม่ชอบและการที่เวลาที่เราพูดสาปแช่งคนอื่นเราจะมีคำพูดที่เติมเข้าไป มันก็จะเป็นการโกหกภายในตัวด้วย คือมีคำเท็จอะเวลาเราโกรธใครเนี่ย เราจะแต่งเติมคำพูดโดยอัตโนมัติมันจะมีคำเท็จคำไม่จริงอยู่ในนั้นอะ เราเนี่ย ปั้นคำออกมาและคำเหล่านั้นอ่ะมันจะเป็นคำที่ไม่จริงอ่ะผสมคำเท็จปนออกมาด้วยเพราะฉะนั้นเราเองก็จะทำผิดในเรื่องของการพูดเท็จผสมเข้าไปในเวลาที่เรามีโทสะคำโกหกมันก็จะมีโทษอีกก็คือถูกกล่าวตู่คือถูกใส่ร้ายใส่ความถ้าเราพิจารณาดีๆเราสังเกตดีๆเราเองก็จะพยายามละชอบพูดสนุกอ่ะ มันจะเป็นคำเพ้อเจ้อพวกเราหลีกเลี่ยงคำเพ้อเจ้อนี้ยากมากเลยว่าเพราะว่าอะไรเพราะเราอยู่กับทางโลกเราจะต้องเล่นกับลูกเราต้องเล่นภรรยาเราเล่นกับครอบครัวของเราก็ต้องมีการพูดทีนี้ไอ้การพูดเพ้อเจ้อมันก็ปนคำที่มันเป็นคำเท็จที่มันแต่งเติมคำเพื่อให้ดูตลกดูสนุกสนานอย่างเงี้ย นั่นแหละมีโทษพระเจ้าเลยบอกท่านตรัสอยู่พระสูตรหนึ่งบอกว่า อย่าโกหกแม้แค่พูดเล่นเพราะถ้าเราจะออกจากระบบเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันก็ต้องเคร่งแต่ถ้าอย่างพวกเราเนี่ยเรารู้ตัวเราก็หยุดไม่ถึงขนาดที่โอ้ต้องเป๊ะเป๊ะอย่างเงี้ยแต่ให้รู้ตัวไงว่าถ้ามันเลยเถิดอย่างเงี้ยเราก็หยุดได้ และมโนกรรมกรรมทางความคิดเนี่ยพระเจ้าตรัสอยู่แล้วว่ามันมีโทษมาก มีโทษมากกว่ากายกรรมและวจีกรรม นะเพราะว่าทุกๆอย่างมันเกิดจากความคิดเราทั้งนั้นแหละ เราคิดเราถึงพูดเราถึงพิมพ์ข้อความหากันอย่างเงี้ยนะมันสำเร็จแล้วกรรมไม่ว่าเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วมันก็สำเร็จเราคิดดีมันก็กรรมดีเราคิดไม่ดีกับคนอื่นมันก็จะเป็นกรรมชั่ว ทีนี้อยู่ที่เราจะมาสำรวมทั้งกายทั้งวาจาจะพูดหรือไม่พูดแต่ใจมันก็ยังคิดอยู่มันก็ยังสร้างกรรม